ดอกไม้ที่ประทานแด่วาสนานิววาสนาพิงเพนนภานำมาทูลถวายดอกผลเบ่งบานต่อยอดต่อดอกต่อผลมาสู่ทุกคนที่มาร่วมงานบวงสรวงบารมีอิ่มสุขกตัญญูวาสนาเลนและบารมีอิ่มสุขกตัญญูวาสนา อันนี้นะต้องจำไปเลยเว้ย อันนี้ต้องจำกันเลยนะอันนี้คือตำนาน และจะเกิดขึ้นที่วัดราชนิยมแห่งนี้เท่านั้นในประเทศไทย บันทึกให้ดีเว้ยจับให้ดีเพราะว่าจะกล่าวแล้วพูดคนเดียวเว้ย เดี๋ยวสุดท้ายตุ๋ยจะมาสรุปว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร ลูกขอกราบบารมีแทบเท้า บารมีหลวงพ่อทุกพระองค์ที่ทรงเมตตาเสด็จมาอยู่ในเหรียญและเหรียญบารมีอิ่มสุขกตัญญูวาสนา ของลูกผู้จัดทำเองทั้งหมด ขอกราบบารมีมาสถิตตามจุดของร่างกาย องค์เหรียญรูปหน้าเหมือนองค์หลวงพ่อตุ๋ยและพระครูปัญญาวิรัตยโสธโร บารมีองค์แรกที่สถิตอยู่เหนือหัวของหลวงพ่อตุ๋ยคือหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ก็คือกูนี่แหละที่กำลังกล่าวให้มึงฟัง บารมีที่หู ฝาสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังหูซ้ายหลวงพ่อเนียมวัดน้อย ไหล่ฝาพระอุปคุตไหล่ซ้ายหลวงพ่อกบวัดเขาสาลิกาด้านหลังองค์หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงปู่เพิ่มวัดโคกทอง อยู่ด้านหลังแต่หลวงปู่สุขนั่นคือดันไว้ว่าเพิ่มสุขให้ทุกคนเว้ย ที่สังคติด้านหน้า หลวงพ่อเชิญวัดโคกทอง หลวงปู่กัน วัดอะไรวะมาตุ๋ย วัดพญา อยู่ฝา หลวงปู่เอี่ยม อะไรวะอันนี้ วัดโคกทองที่สังกะตีด้านหน้าหลวงปู่จงวัดหน้าต่างนอกหลวงปู่ปานวัดบางนมโพหลวงพ่อทิพย์วัดอัมพรหลวงพ่อทิพย์วัดอัมพวัน หลวงปู่ลุงอยู่ตรงดอกกล้วยไม้ทองคำวัดท่ากระบือ ที่อยู่ลายล้อมหลวงพ่อตุ๋ย แขนขวากรมหลวงชุมพรแขนซ้ายตาไข่วัดเจดีย์ลูกศิษย์หลวงพ่อทวด หลวงพ่อโอภาสี บางมดอยู่ที่ข้อศอกขวา หลวงพ่อชื้นอยู่ที่ข้อศอกซ้ายวัดเขาพองชัยนาทหลวงปู่ผลและหลวงพ่อแสวงอยู่ตรงสะดือวัดเทียนดัด หลวงปู่แทน อยู่แขนขวาหลวงปู่ฟุ้งอยู่แขนซ้าย หลวงพ่อเงินวัดบางคลานอยู่ตามร่างกายขององค์หลวงพ่อตุ๋ยพร้อมด้วยหลวงปู่จ้อย วัดบางช้างเหนืออยู่ตามร่างกายขององค์หลวงพ่อตุ๋ย และที่ไม่ได้ เป็นพระที่ได้ฌานญาณบัตรที่ได้ขออาศัยอยู่ตามฝ่าเท้าส้นเท้าเล็บเท้าเบียดตัวกันอย่างหนาแน่น มากเสด็จมาเพื่อขอสร้างบารมีร่วมด้วยอยู่ในเหรียญบารมีอิ่มสุขกตัญญูวาสนาที่มีบารมีสูงสุดหนึ่งเดียวของโลกที่มีพระอริยานที่ทรงเสด็จมาขออยู่ด้วย เพื่อสร้างบุญบารมีได้ช่วยเหลือผู้คนมากมายในโลกใบนี้ใครได้นำไปสวมคอก็จะเกิดพลังและบารมีคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันเมตตาค้าขายร่ำรวยโชคลาภวาสนาเลขบารมีอิ่มสุขกตัญญูวาสนา มันจะส่งผลในเรื่องธุรกิจการค้า ดอกผลจะเบ่งบานถ้าได้สมเร็จ ถ้าได้ สมเร็จมาทั้งหมด วัดราชนิยมขอกราบนำเรียนอัญเชิญพระครูปัญญาวิรัตยโสธโรขึ้นมากล่าวรายละเอียด
ขณะที่พบกันครั้งแรก จิตใต้สำนึก เหมือนเป็นคนที่สนิทชิดเชื้อกันมานานเลยเป็นปีเลยในความรู้สึกอย่างนั้น
นี้ไว้ด้วย อัดช็อตนี้ไว้ด้วยนะสำคัญที่สุดนะ
แล้ววาสนาเขาก็นิมนต์ไปที่สวนเขาอาตมาก็ไป ไปที่สวนแล้วก็ติดต่อเรื่องกันมาจนถึงปัจจุบัน ความจริงผู้หญิงคนนี้ เก่งนะ อาตมาเป็นโค้ช แนะนำเขา บอกให้จับลมหายใจเข้าออกตอนจะหลับได้หรือไม่ได้ ผลปรากฏว่า วาสนาจับได้ คนที่จะจับลมหายใจเข้าออกได้ นอกจากได้ฌานสมาบัติเท่านั้นถึงจะจับได้ บุคคลธรรมดาจับไม่ได้เลยหรอก แม้แต่โค้ชเองยังจับไม่ได้เลย สู้วาสนาไม่ได้เลยสามารถจับลมเข้าออกได้ อันนี้มันเป็นสิ่งที่นี้ การกระทำเหรียญ เขาขออนุญาต อาตมาก็อนุญาตให้ทำ แต่ก็นึกเหมือนกันว่ามันต้องใช้เงินเยอะเพราะอาตมาก็ทราบนะใช้เงินเยอะ ก็ แล้วเขาเป็นคนที่ ไม่กลัวหมด ไม่กลัวหมดไม่กลัวเปลืองเป็นคนชอบแจกทาน ปกติอยู่บ้านเขาก็แจกทานเขาเป็นประจำ และเป็นคนกตัญญู ใครกระทำความดีไว้หน่อยเดียวนิดเดียวก็ระลึกถึงไม่ ตลอดยันชีพเลยว่างั้นเถอะยันตายอ่ะ ตายกันไปข้างเลยคือกตัญญูตลอดเวลา อันนี้กตัญญูต่อพ่อต่อแม่ต่อพี่ต่อน้องตลอดพวกล้อ มีความรัก แม้แต่ศัตรู เขาก็ให้อภัย ไม่เคยที่จะจองเวรจองกรรมกับใคร คนคิดร้าย วาสนาก็ไม่คิดร้ายตอบ ให้อภัย เพราะนั้นคนที่รู้จักให้อภัย ในโลกใบนี้มันหายากความจริงมันหายาก ไม่ค่อยมีกันหรอก ทีนี้พระ ที่มาสถิตอยู่นะในเหรียญ บารมีกตัญญูวาสนานั้น บนศีรษะของข้าพเจ้า ก็คือ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ นะ ไหล่ซ้ายไหล่ขวามีหมดข้างหลัง ก็หลวงปู่สุข กับหลวงพ่อเพิ่มวัดโคกทองหลวงพ่อเชิญนี่อาจารย์อยู่หน้าอกหลวงพ่อจง และที่หัวเข่า หัวเข่านั่นหลวงพ่อเอี่ยมวัดโคกทองอันนี้บรรพบุรุษของอาตมาเองนะลูกอยู่ข้างๆข้างมา แล้วก็ หลวงพ่อก่ำวัดพระยา อยู่ที่หัวเข่า ส่วนข้อศอก ก็ เสด็จในกรมอันนี้ถ้าพูดถึงเสด็จในกรม วาสนาสูง เพราะอะไร เพราะวาสนาของเสด็จในกรมเป็นลูกกษัตริย์ จึงเหนือกว่าคนธรรมดา แต่เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สุข ถ้าพูดถึงกระแสจิต ของหลวงพ่อพรสู้ปู่สุขไม่ได้ ปู่สุขเก่งกว่าแต่วาสนา แตกต่างกันเพราะหลวงปู่สุขเป็นลูกชาวบ้าน นั่นลูกพระมหากษัตริย์นี่คือวาสนาที่สุขคำว่าวาสนานะ ทีนี้ที่มาสถิตอยู่ มีหลวงปู่ทวด นั่งบนศีรษะ และหลายองค์ประทับอยู่ตามร่างกาย เหรียญนี้มีจำกัด นะทำแค่ครั้งเดียวแล้วจบ ส่วนเลทนั่นญาติโยมอยากได้ก็สั่งจองสั่งจองได้ นะ เพราะว่า ตำนานบารมีสถิตดวงจิตปริยะอยู่ที่เหรียญเล่ ทีนี้อาหารต่างๆ ที่มาสังเวยนั้นก็ขอทูล กราบทูล ลามาเป็นอาหารทิพย์เพื่อนำไปถวายพระสงฆ์ เพื่อส่งเสริมพลังบารมีให้แก่พระอริยาทุกๆรูปทุกพระองค์ ซึ่งเสด็จมาในเหรียญและเลส่วนที่เหลือจากการถวายพระแล้วก็เป็นทานทั่วไปให้ญาติโยมได้กินให้อิ่มหนำสำราญ เป็นความเป็นสุข กราบสาธุสาธุพร้อมกันสามครั้งเอาหนึ่งสองสามสาธุ สาธุ สาธุ
อันนี้ปู่ทวดนะ ใน สวัสดีกับทุกๆคน วันนี้วาสนาจะบอกถึงเรื่องราวในการที่จัดสร้าง เหรียญบารมีอิ่มสุขกตัญญูวาสนาและเหรียญบารมีอิ่มสุขกตัญญูวาสนา สิ่งนี้ที่ได้จัดสร้างขึ้นมาจากจิตที่บริสุทธิ์ ซึ่งอยากให้สองสิ่งนี้คู่กายไปกับมนุษย์ชายหญิงชั่วกับชั่วกัน บารมีการจัดสร้างทั้งสองสิ่งนี้ หนึ่ง เหรียญบารมีอิ่มสุขกตัญญูวาสนาจะคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันเมตตาค้าขาย จะอยู่ในกายของหญิงและชาย เดชบารมีอิ่มสุขกตัญญูวาสนาจะอยู่ทั้งหญิงและชาย ซึ่งจะเป็นการต่อยอดต่อดอกต่อผลเบ่งบานในธุรกิจต่างๆ สองสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดในชีวิต ที่ยังมีชีวิตอยู่ได้ร่วมจัดสร้างกับองค์หลวงพ่อตุ๋ย วันหนึ่งกายสังขารของวาสนาก็ต้องลาละจากโลกนี้ไปวันหนึ่งหลวงพ่อตุ๋ยก็ต้องลาจากโลกนี้ไป พ้องกายสังขารเช่นเดียวกัน ไม่มีอะไรในโลกใบนี้ที่จะยึดเหนี่ยวและอยู่กับกายทั้งหญิงชาย คือความแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันเมตตาค้าขาย จงอยู่กับกายสังขารของมนุษย์ทั้งหญิงทั้งชาย ตกทอดกันไปถึงชั่วลูกชั่วหลาน สิ่งนี้ถึงได้มีจิตจำนงในการจัดสร้างขึ้นมาทั้งสองสิ่งนี้ ใครที่ได้ยินเสียงนี้แล้ว โปรดเอาไปพิจารณาในความบริสุทธิ์ของตัว ข้าพเจ้าวาสนาอนุทโต และในความบริสุทธิ์ขององค์หลวงพ่อตุ๋ย ซึ่งมีจิตเมตตา ในการอนุญาต ให้นำ ใบหน้าของท่านมาจัดสร้างเป็นรูปเหรียญ ตลอดระยะเวลาวัดราชนิยม ไม่เคยที่องค์หลวงพ่อตุ๋ย ที่จะพิจารณาในการจัดสร้างและเปิดให้เช่าบูชา สิ่งนี้เป็นสิ่งเดียว ซึ่งที่ลูกไปกราบทูลออกมาจากนิมิต ว่าเห็นองค์ในของท่านเปล่งปลั่งรัศมีในกรรมฐานของลูกนี้ ขออนุญาตจัดสร้างทุนถวาย หนึ่ง หมื่นเหรียญให้กับหลวงพ่อ ค่าใช้จ่ายทั้งหมด ลูกจะเป็นคนดูแลจัดการเอง ส่วนที่ รายได้ก็ขอนำทุนถวายกตัญญูที่มาฉุดช่วยธุรกิจของลูกให้กลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้ง ดอกไม้ทิพประทาน แดงวาสนา นิววาสนา และพิงเพนนภา เป็นดอกไม้ทิพประทานซึ่งเกิดขึ้นในนิมิต อ้อมรงท่าน เปล่งปลั่งรัศมีเป็นทอง ที่อยู่ในเสมาและล้อมองค์ท่าน สิ่งนี้ที่เกิดขึ้น
จึงได้มีการ จัดสร้างเหรียญขึ้นมา และเหรียญบารมีอิ่มสุขก็เกิดจากจิตที่ว่าอยากให้คน ได้มีการค้าขาย แล้วธุรกิจต่อเนื่องเชื่อมต่อให้มีการต่อยอดต่อดอกต่อผล จึงได้ จิต เกิดขึ้นมา ว่าเราต้องมีอุอากาสะก็คือหัวใจเศรษฐีส่งผลไปให้ธุรกิจทุกคนร่ำรวยเป็นเศรษฐี ดอกผลเบ่งบานก็จะมีดอกไม้ที่ บานแล้วสามดอกคือพระพุทธนไตรสามพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และดอกที่สี่กำลังเริ่มแย้มและเป็นตูมที่ต่อยอด ล้อมหลายรอบองค์ท่าน สิ่งเหล่านี้เลดบารมีอิ่มสุขเป็นการออกแบบของตัววาสนาเองทั้งหมด แต่การจัดสร้างเหรียญนี้เป็นการทำที่ยากมากเพราะเราใช้เนื้อสแตนเลสอย่างดีในการปั๊มในการทำขึ้นมันค่อนข้างยากแต่ในที่สุดด้วยจิตที่มุ่งมั่นก็มรรคผลสำเร็จออกมา วาดปรารถนาให้ทุกคนมีสองสิ่งนี้คู่กายทั้งเหรียญบารมีทั้งเหรียญบารมีอิ่มสุขกตัญญูวาสนาและเหรียญบารมีอิ่มสุขกตัญญูวาสนาให้อยู่คุ้มครองกายสังขารของทุกคนไป ตกไปถึงชั่วลูกชั่วหลานกราบบารมีอัญเชิญมาเช่าบูชากันทุกคนนะเจ้าคะกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ